แต่ยังไม่ต้องราดค่ะ
อันนี้นึงเติมน้ำให้นิดนึงครับ
อ่า
โอเคโอเคพอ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 ขอบคุณคะ
ของย่าเกาเหลาหมูเกาเห่ลาหมู
ชอบน้ำเยอะๆชอบน้ำเยอะๆเอ
อืม อื ม แน
อกินแล้วนะย่าหนูกินแล้วนะเพราะว่า
่ ค่ะ เดี๋ยว
กินจ้
อร่อยม
ใจเย็น
า
าก
ๆรอก่อน
ไม่ลงไม่รอแล
แซ่บๆเลยทางเนี้ยแซ่บๆเลย
้ ว
น้ำข้นมากอ่ะ
จร
อุ้ยิ
ง
ค่ะ
แต่เช้า
ทางนี้ก็คือแซ่บเลยเป็น feel แบบแซ่บน้ำจิ้ม
แล้วนั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ
ความแซ่บก็คือเห็นแล้ว feel แบบว่าเออขอหลอดหน่อยอยากดูดเลยกลั้วคอตอนเช้า
แม่รวดเดียวหมดเลยนะหมดกระบะเลยนะ
นี่มันแซ่บอยู่แล้ว
กลัวคอมากลัวทางนี้ดีกว่า
คือ เธอคิดว่าแซ่บไหมล่ะถ้ามันไม่อร่อยเขาไม่แยกขวดขายหรอกจ้า
ค่ะค่ะมาสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วใครชอบแบบแซ่บๆร้อนๆกลั้วคอลวกคอยามเช้าคุณและเมนูเส้นนี่เลยค่ะเตี๋ยวหมูเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเนื้อนะคะเอ่อเรือเนื้อวากิวอย่างเงี้ยคุณโอ้โหหรือว่าเตี๋ยวเรือเสือร้องไห้
อืม
โอ้โหขออนุญาตจิบตะเกียบเคียบหน่อย
เฮ้ย
คีบ
คีบ นี่คุณชอบอันนี้มากเลย
โคตระกากหมู
ร้านเนี้ยรู้เลยอะรู้เลยร้านเนี้ยชื่ออะไรน่าจะชอบ
ดูดิ
ร้านอะไร
ออกกำลังกาย
อะไร
ชื่อ
ชอบบอกวิทสิวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิทพื้นอะ
วิศวะ
วิทวิทเนี่ยเวลาเขาไม่วิทเจ้าของร้านบอกวิทสิวะ
แม่ แม่
ไม่ใช่วิศวะ
วิศวะอันนี้เป็นสาขาการเรียน
เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะนะคะคุณเมย์เจ้าของร้านค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะไม่เชื่อลองถามจริง
น่าจะ อันนี้เด็กวิศวะหรือเป็นแฟนของเด็กวิศวะ
ชอบวิดพื้น
ชอบ
วิศวะ
อ๋อวิศวะ
วิศวะชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะ
เออ
ใช่ค่ะ
น้องเมย์ทำไมอ่ะ
ก็ตอนแรกก็คิดชื่อร้านกันไม่ออกค่ะแล้วพอดีว่าเมย์กับน้องชายจบวิศวะกันทั้งคู่ค่ะแม่ก็เลยตั้งชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะค่ะ
ค่ะ จบวิศ ขออนุญาตถามวิศวะด้านไหนคะลูก
อ่า
เมย์บริหารวิศวะค่ะส่วนน้องวิศวะโยธาค่ะ
เออ
วิทสิวะ
เออ ใช่ไหม
วิทสิวะ
ทำไม
อ่ะแล้วแล้วทำไมถึงเลือกเลือกมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคะ
ใจเย็นๆ
เพราะว่าชอบทำอาหารค่ะแม่ที่บ้านชอบทำอาหารหมดเลยแล้วก็
เออ
อืม
ทำแล้วก็ให้คนอื่นชิมแล้วเขาก็บอกว่าอร่อยลองเปิดร้านสิ
แต่ตรงว่าก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเป็นเมนูที่ที่บ้านชอบที่สุด
แม่ชอบใช่ไหมอ
ใช่ใช่ค่ะแม่ชอบเป็
ถูกไหม
ืม
นสูตรแม่เลยค่ะ
คุณแม่
ก็เลยทำมีคนมากินแล้วติดใจ
อ๋อใช่ค่ะก็มีพนักงานจากห้างค่ะเขามาทานที่ร้านเขาก็บอกว่าอร่อยมากก็ลองเปิด
ไปเปิดในห้าง
เออไปเปิดขยายสาขาในห้างสิตอนนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนโอกาสเข้ามาหาเราแล้ว
โอ้เหรอ เขาเปิดเลย
มันต้องอร่อยอย่าจน
ใช่ค่ะ
เปิด
ต้องแบบ
ใช่
เลยชวนขึ้นห้าง
เธอต้องมีสาขา
ใช่แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมีเยอะมาก อย่างร้านเราสูตรของคุณแม่ของเรามันยังไงคะ มันอร่อยตรงไหนคะ
น้ำซุปของเราเป็นสูตรเข้มข้นค่ะเพราะว่าเราเคี่ยวอย่างพิถีพิถันนานกว่าหกชั่วโมงค่ะแล้วก็วัตถุดิบของร้านเรานะคะก็สดใหม่ทุกวันค่ะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะคือราคาไม่แพงราคาก๋วยเตี๋ยวของเราเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทค่ะชามเล็ก
นี่ นี่คือจะเป็นชามเล็ก
เดี๋ยว
ฉันชอบ
ยี่สิบบาท
แต่ก็เยอะอยู่นะ
มาก
ยี่สิบ
ลูก
ใช่ค่ะยี่สิบ
หนูชอบมาก
ยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วเวลาไปนะจะไม่ชอบสั่งอย่างนี้ด้วยถ้าร้านไหนมีสิบห้าบาทยี่สิบบาทอะจะสั่ง
แล้ว แล้วเราชอบกินแบบนี้เราให้ตั้งสูงๆแบบนี้
สูงสูงใช่มันมันได้
อ๋อชอบชามเล็ก
feel กว่านี่
ซึ่งน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือปกติถ้าข้นๆแบบนี้เราจะมีใส่เลือดนะแบบโบราณแล้วตักแต่อันนี้คือคุณปรุงไปใน
อันนี้เลือดไหมคะ
ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี้เลย เฮ้ยมันสุกอ่ะเลือด
อ่าปรุงไปแล้วปรุงไป
ใช่ค่ะ
สุก
แล้วมี
เลือดสุกค่ะ
อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เลือดสุก
นี่
อันนั้นอันนั้นเมื่อกี้เมื่อกี้หนูบอกเท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ใช่ค่ะ
และชามใหญ่ๆที่บุมกำลังราดนี่คือ
อันนี้เนื้อ
ถ้าอันนี้เป็นเนื้อวากิวหนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อวากิว
ราคาดีจังเลยวากิวนะ
เนื้อวากิวเลย
ใช่ค่ะ
ร้อยเก้าบาทมีอะไรบ้างมีหมู
อ่ะ
มีหมู อันนี้เป็นหมูชาชูทอดกรอบหนึ่งร้อยเก้าบาทเหมือนกันค่ะ
อยากกินเลยอ่ะ
หมู
อันนี้คุโรบุตะสไลด์ค่ะ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อ
อุ้ย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ย่าน่าจะสั่ง
มีหมูปกติไหมหมูธรรมดา
มีค่ะ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูธรรมดาชามใหญ่หกสิบเก้าค่ะ
อ่าแต่ว่าเครื่อง
ค่ะ
อันนี้เนื้อค่ะหกสิบเก้าเหมือนกัน
เยอะ
นี่เกาเหลาเกาเหลาอัน
อะไรลูกหมู
เกาเหลาหมูค่ะหกสิบเก้าบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ หกสิบเก้าเองแต่ใส่แบบ
นี่
ก็คือถ้าเกิดหนูไป
ครบ
หกสิบเก้าคุณดู
ถ้าหนูอยากได้เนื้อวากิวก็ราคา
นี่
ก็สั่ง
หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่
หมูชาหมูชาชูหมูอะไรหมู
หมู
หมูชาชูทอด
คุโรบุตะ
อันนี้หมูคุ
หมูชาชูทอด
ก็อีกราคาหนึ่งแต่ถ้า
โรบุตะสไลด์ ใช่ค่ะ
ดีอ่ะ
เอาจากบ้านๆก็หกสิบเก้าบาทหรือไม่ก็ยี่สิบบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะยี่สิบบาท
แต่
ส่วนลูกชิ้น
ลูกชิ้นก็มีน่ากินมากมีเนื้อกับหมูเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อค่ะ อันนี้ลูกชิ้นหมูค่ะ
โอ้โห
อันนั้นจะเป็น อันนี้จะเป็นหม้อไฟค่ะเป็นเซตหม้อไฟก็จะมีเส้นด้วยค่ะ
เกาเหลา เป็นหม้อไฟ
เส้นมาครบห้าเส้นเลยค่ะ
อ๋อเขาแยก เขาแยกเส้นมาให้
อ่าแล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือก
แล้วก็จะมีกากหมูเจียวมาในเซตด้วยค่ะ
แต่กากหมูหนูเนี่ยปกติร้านอื่นเขาก็จะมีอย่างเดียวแต่หนูทำไมสามกากเลยลูก
มีอย่างเดียว
ลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างหลาย
ยังไง
option ค่ะ
เอออันนี้คือเป็นแบบติดมันเหรอ
อันนี้เป็นแคบหมูติดมันค่ะ อันนี้แคบหมูไร้มัน แล้วก็อันนี้เป็นกากหมูเจียวค่ะ
แบบโบราณแบบนี้อร่อยเลย
โอ้โห อันนี้อร่อยมาก คือความอร่อยของเขาคืออยู่ที่ซอสนี้คุณ
ใช่เมื่อกี้มองละ
มันเผ็ดแบบ
อ๋อใช่ค่ะ
มันแซ่บอะอันนี้คืออันนี้คือซอสความอร่อยอะ
ใช่ไหมหนูตักราด ขอหยิบมาชิม
อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยเลยปะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยคุณดูดิ มันแบบ ใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีติดเผ็ดอะนึกออกปะมันต้องมีติดเผ็ด
อันนั้นคือเราปรุงให้ลูกค้าเลยหรือว่ามีที่โต๊ะลูกค้า
ไหนลองชิม
ปรุงไปในชามเลยค่ะ
ใส่ชามลงไปเลย
ลงไปเขาราดไปเลยอ่ะ
แต่ว่าถ้าลูกค้าบอกว่าไม่เผ็ดก็จะไม่ใส่ไปค่ะ
ว่า
มันมันมีความเผ็ดแต่มันก็เผ็ดรับได้แหละ
อร่อยเลยอ่ะ
แล้วมันเหมือนหอมพริกคั่วพริกขั่ว
ใช่ค่ะพริกป่นของเราจะคั่วเองค่ะ
ใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าแล้ว เพราะว่ากินเข้าไปมันกลิ่นหอม
แต่เธอก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนเขามีแบบหือ
อ
หือ
กล้วย
๋อที่ร้านจะมี
ก๊วยมีมี
อันนี้อะไรลูก
เย็นตาโฟลูกชิ้นปลาเยาวราชด้วยค่ะ
นี่ไง
อ่า
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
มีความแบบเย็นตาโฟไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้โหเป็นเย็นตาโฟ
ผสมผสาน
ก๋วยเตี๋ยวหมู
มีความเย็นตาโฟด้วย
ลูกชิ้นของเราทำเองด้วยนะคะ
และเห็น
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะ
ทำเอง
ลูกชิ้นทำเองหมดเลยทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งลูกชิ้นปลา
ปลาใช่ค่ะ
โอ้ยเห็นบอกว่า
ตายแล้ว
เออมีต้มยำด้วย
ใช่ค่ะ
ต้มยำก็มีโห
โอ้มีหลากหลาย
อันนี้ต้มยำโคตรกากเจียวค่ะ
นี่ไง โอ้ต้มย
ใช่ค่ะ
ร้อนอยู่ไหมเนี่ยถ้าร้อนอยู่ก็มาเสร็จ
ำแล้วต้มยำอ่ะใส่กากเจียวคืออร่อยมาก
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
ก็น่าจะกินกากเจียวก็อยากจะกินกากเจียวแหละไม่ได้อะไรหรอก
ก็เห็นกากเจียวแล้วอยากกระโดดลงไปในถ้วยเลยอ่ะ
น่ากินมากอ้าวฝา
เออ
ร้านตอนนี้มีกี่สาขาคะ
กร้าน
ตอนนี้มีหกสาขาค่ะ
เลิศ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมต้มยำก่อนจุบจุบเขาบอกว่า
ยี่สิบบาท
ต้มยำเขาอร่อยมากเติมน้ำร้อนแล้วน่าจะน่าจะ
ใช่ค่ะไปอุดหนุนกันได้นะคะตามสาขาที่น้อง
ค่ะ
อืมต้มยำ
ได้แจ้ง
หกสาขานะค
อร่อย
หกสาขา
ะ
เฮ้ยต้มยำเขาใส่พริกเดียวกันกับ
เฮ้ยแต่อร่อยมากอร่อยจริงๆ
ใช่ค่ะ พริกเดียวกัน
พริกเดียวกัน
หนูเก่ง
อ่ะ
เลย
มากลูก
สรุปเลยหนูขอซื้อพริกพี่ได้ไหมคะ
ค่ะ
คือเจ๊คนเดียวก็พูดแต่พริกแต่พริกนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
มากนะคะขอบคุณค่ะ
ะ
คะแซ่บ
เธอมันน่ากินมาก
พริกเขาดีมาก
มีงานดีๆที่น่าไปมากนะคะกับงาน จี ไอ Market สัญจร สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สอง ค่ะที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์อยากเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวกันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะตอกย้ำสินค้า จี ไอ โดยรวบรวมสินค้า จี ไอ จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศสัญจรขึ้นเหนือเสิร์ฟชาวเชียงรายกว่า สามสิบ ร้านค้าน่าช็อปทั้งนั้นเลยค่ะมีทั้งข้าวผลไม้อาหารงานหัตถกรรมผ้าและเครื่องแต่งกายอย่างเกลือภูเขาบ่อเกลือน่านปลากุเลาเค็มตากใบจังหวัดนราธิวาสปลาทูแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามส้มควายภูเก็ตน้ำตาลโตนดเมืองเพชรจังหวัดเพชรบุรีสับปะรดห้วยมุ่นจังหวัดอุตรดิตถ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเชียงรายชัยโป๊โพธารามจังหวัดราชบุรีผ้ากาบบัวอุบลราชธานีผ้าครามธรรมชาติสกลนครครกหินแกรนิตตากเป็นต้นทั้งนี้เพื่อขยายช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรผู้ผลิตผู้ประกอบการและชุมชนซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้นะคะยังมีมินิคอนเสิร์ตนะคะจากศิลปินมากมายตลอด เจ็ด วันเต็ม โดย สิบหก นาฬิกานะคะพบกับนัททิวไผ่งาม อ้นอัครวัฒน์ออฟธนกร ดอกแคร์ท็อปไลน์ไอซ์ไหทองคำ แมงปอชนทิชา และไข่มุกรุ่งรัตน์ค่ะ
ไปเลือกซื้อเลือกหาและร่วมสนับสนุนสินค้า จี ไอ ที่โดดเด่นเรื่องคุณภาพได้เลยค่ะพร้อมเพลิดเพลินกับกิจกรรมภายในงานกันได้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้เริ่มเป็นวันแรกนะคะณชั้น จี โซนแกรนด์ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายค่ะอย่าลืมไปช็อปกันนะเริ่มวันนี้วันแรกืยังไม่พอค่ะเดี๋ยวเรามาช็อปที่ร้านนี้ต่อ
อ ม ยังไงอะ นี่มันลูกชิ้นระเบิด
ลูกชิ้นระเบิดแต่ที่บูมกำลังจะยกซดน่ะ
อันนี้ปากระเบิดแน่ถ้ากินไปเนี่ย
นั่นน่ะของดีของร้านนี้เลยคือน้ำจิ้มเดี๋ยวกลับมาค่ะ
โอ้โห พริกเป็นเม็ดๆ
หนูยกซดเลยลูก